สวัสดีครับวันนี้เฮียมีรีวิว อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมา
หรือจะรู้ได้ยังไงหรือไม่ได้มารีวิวของรีวิวนี่อูว่าเลย
อ่าแล้วเรียกเรียกเฮียมาทำอะไรอ่ะ
ไป ไปนู่นเลยไปหลังไฟหลังกล้องนู่นเลย
อ๋อ
เรียกมาช่วยเฉยๆไม่ได้เรียกมารีวิวเออ
ว่า ว่าไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่รู้เรื่องไปไกลๆ
รีวิว
ยังไม่ไปอีก อ้าวสวัสดีท่านผู้ชม วันนี้นะก็กลับมาพบกับ E แปะอีกแล้วนะเออวันเนี้ยก็มารีวิวรองเท้ารุ่นพิเศษนั่นก็คือ Peak Team Lightning three Year of Goat Year of Goat มันไม่ใช่ปีแห่งผีนะ Goat นี่มันคือแกะเอ้ยแพะ Year of Goat ปีแพะนะครับนี่คือ Team Lightning three Year of Goat อ้าวไม่ต้องช้ามาดูรายละเอียดกันเลยนะรุ่นนี้สีที่เห็นสีม่วงตัดกับสีแดงแล้วมีขีดสีทองสวยงามมากๆตัวจริงเนี่ยว่าจับอยู่นี่โอ้โหสวยมากจริงๆมาดูกัน นี่ Year of Goat มันมีพลาสติกนะเป็นสายคล้องเชือกนะรูปหัวแกะนะตรงนี้เป็นกิมมิคตรงนี้ก็มีสีทองเขียนว่า Lightning เป็นรุ่นของมันเชือกนี่ก็ไม่ใช่สีธรรมดานะมันมีสีแดงกับสีม่วงสลับกันตรงลิ้นรองเท้าก็เป็นผ้าตาข่ายเทคโนโลยีคูฟรีฟังให้ชัดๆกูปรีเอ้ยคูฟรีไม่ใช่กูปีอย่าฟังผิดนะ ตรงตัวรองเท้าตรงเนี้ย นี่ตรงนี้ก็มีผ้าตาข่ายนะเขาใช้เทคโนโลยีเชื่อมด้วยความร้อนช่วยระบายอากาศทั้งสองด้านเลยนี่นะสังเกตดูนี่ โดยรอบเลยเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยระบายอากาศดีมากๆตรงส้นเท้าเองนะสีแดงตรงเนี้ยก็สวยงาม กดกดดูเนี่ยมันมี heel cup นะมันช่วยล็อกส้นเท้าแล้วก็ช่วยในการออกตัวด้วยตรงเนี้ยจะใส่แล้วมีความมั่นใจมาก ตรงส้นเท้าตรงนี้นะนอกจากหูร้อยนะหูช่วยสวมตรงนี้นะนี่มันมี ตรงเนี้ยมันเป็นนวมขึ้นมาเนี่ยช่วยรองรับเอ็นร้อยหวายนะทำให้สวมใส่สบายมากขึ้นแล้วเพิ่มความกระชับด้วยตรงข้อเองก็ไม่ใช่ข้อสูงแล้วก็ไม่ใช่ข้อต่ำอันเนี้ยมันข้อประมาณ mid cut นะใส่แล้วมันก็จะช่วย save ข้อเท้าดีเลยใช้ได้เลยแล้วก็ยังวิ่งด้วยไม่ติดขัดด้วยนะจุดเด่นแน่นอนของทีม Lightning สามนะมันคือเรื่องของพื้นนี่สังเกตนะ traction นี่หนึบมากเลยแล้วยังช่วยออกแรงส่งได้ดีมากเนี่ยลวดลายแบบสายฟ้าแบบเนี่ยทีม Lightning ตรงเนี้ยทนปูนด้วยขอบอกทนปูนด้วยแล้วก็นอกจากนั้นนะยังใช้ระบบ Cushion ทรี นะช่วยรองรับแรงกระแทกใส่ไปเนี่ยนุ่มเลยสบายเลยใครเคยลองเนี่ยรับประกันชอบทุกคนนะอ้าว มาดูด้านนี้มั่ง ลวดลายเนี่ยนะเขามีลายกราฟิกด้วยนะมันไม่ใช่สีม่วง plain plain ล้วนๆนะยังมีโลโก้ Peak ตรงเนี้ยแดงตัดทองด้วยโดดเด่นจริงๆนี่ดูโดยรอบดูโดยรอบ นะ นี่ เห็นอย่างนี้นะเคยขาย สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พีคไทยเขาใจดีเข้ามาขายราคาโปรโมชั่น สองพันเก้าร้อยห้า บาท ไม่ต้องตกใจรีบสั่งเข้ามาทาง ไลน์ at peakbyepp ข่าวที่แล้วโอ้ก็บอกอย่างนี้หรือส่งมา peakbyepp ไม่เติม at อ้วก็ไม่เห็นหรือไปสั่งกับใครก็ไม่รู้ ใส่ at ด้วยบอกแล้วบอกอีก at peakbyepp แล้วมาคุยกับอ้ว E แปะสั่งทีม Lightning สาม Year of Ghost ให้ไวของมีน้อยมากราคาแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้ วันนี้ก็ขอบคุณที่ตามมาดูกันนะรุ่นพิเศษอย่างนี้ช้าหมดบอกแล้วลาเลยสวัสดี
สวัสดีด้วยครับ
เฮ้ยหลังกล้องไปเลย
อ้าวเหรอโอเค
เฮียอันนี่ไม่ไหวเอาใหญ่แล้ว